การที่เราตรวจน้อยสถิติหรือตัวเลขมันก็ออกมาน้อย อาจจะ ไม่ตรงกับ ความจริง อัตราการติดเชื้อก็ยังอาจจะมากกว่าที่เราคิดได้ ในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่รัฐบาลควรจะ ให้ข้อมูลสำคัญกับประชาชน มีความโปร่งใส แล้วก็นึกถึงประชาชน ควรจะมีนโยบายต่างๆที่ช่วยเหลือประชาชนที่เสียรายได้ที่ตกงาน และช่วยเหลือธุรกิจต่างๆให้กลับมาได้หลังจากโรคร้ายนี้ไปแล้ว ขณะนี้พวกเราทุกคนก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้กับสังคม การที่เราไม่ออกไปข้างนอกเก็บตัวและทำตามนโยบายของรัฐบาลนั้น ก็เป็นการละทิ้งในสิทธิส่วนบุคคลของเรา เพื่อส่วนรวม ขอให้ทางรัฐบาลและ ข้าราชการทุกท่านจงทราบซึ้งว่า สิ่งที่ท่านได้รับจากประชาชนนั้นมีคุณค่าและตอบสนองประชาชน ด้วยนโยบายและการปฏิบัติที่จะตอบสนองความเชื่อมั่นและความเสียสละ จากประชาชนด้วย ผมก็เข้าใจว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่เราจะหวาดเกรง ตัวผมเองก็เป็นคนที่ทำงานเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่มาประเทศนี้ ก็เข้าใจว่าการที่เราไม่มีงานทำหรือการที่เราเสียรายได้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ผมก็มีความเชื่อว่าประชาชนชาวไทยทุกคน เป็นผู้แข็งแกร่ง ทำงานด้วยกันได้ จะประสบผลสำเร็จผมก็อยากจะส่งความรัก แล้วก็ความเป็นห่วงให้กับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ